ปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราที่เด็กขาดสารอาหารมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้ว่าปัจจุบันจะมีอาหารให้เลือกมากมายหลากหลายชนิด แล้วก็มีวิตามินต่างๆมาทดแทน แต่ผู้ปกครองหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับภาวะที่บุตรหลานของพวกท่านกำลังพบเจออยู่ครับ สำหรับเด็กที่กินยากนะครับ ร่างกายผอมเกินเกณฑ์ปกติ น้ำหนักตัวไม่ขึ้น ร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีพอควร ระบบขับถ่ายไม่ดี มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็มีการพัฒนาการที่ไม่ดีเหมือนเด็กทั่วไป ภูมิต้านทานต่ำด้วย เด็กเหล่านี้นะครับ มักจะป่วยง่ายครับ อาการเหล่านี้นะครับ จะมีผลกระทบที่ร้ายแรงต่ออนาคตของเด็ก ผลวิจัยพบว่าผู้ปกครองหลายท่านมักจะมองข้ามจุดเล็กๆเหล่านี้ไป แต่หารู้ไหมว่าอาจก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ที่ตามมาภายหลังได้ครับ เป็นสินค้าตัวนี้เลยครับ Colostrum Mira Kids เป็นน้ำนมเหลืองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ มีส่วนผสมที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือไฟเบอร์ตัวใหม่ ที่มีชื่อว่า Neo จี โอ เอส พี เจ็ดสิบ แล้วก็ เอฟ โอ เอส ครับ ประการแรกนะครับ ประการที่หนึ่ง ก็คือช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยป้องกันอาการท้องผูกครับ ก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยทั่วไปที่ผ่านกลไกการสมดุลของแบคทีเรียชั้นในลำไส้ ต่อมานะครับ ประการที่สอง ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบย่อยอาหาร แล้วก็การดูดซึมอาหารในลำไส้ แล้วก็ช่วยให้เด็กนะสามารถดูดซึมสารอาหารได้สูงสุด เมื่อเด็กรับประทานอาหารเข้าไปครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีไลเซน ทัวเรน ซี เอ็น กลูโคเนต บี หนึ่ง เป็นสารอาหารสำคัญนะครับ ที่ช่วยรักษาระบบภูมิคุ้มกันในการพัฒนาการย่อยอาหาร และช่วยให้เด็กน่ะมีต่อมรับรสชาติที่ดีขึ้น และเพิ่มความอยากอาหารมากขึ้นครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ก็ยังมีกรดอะมิโน วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุอีกถึง ยี่สิบสี่ ชนิดด้วยกันครับ พวกนี้นะครับก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ลำไส้ เพื่อเพิ่มการย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยดูดซับสารอาหาร แล้วก็ช่วยให้น้ำหนักตัวน่ะเพิ่มขึ้นด้วยครับ มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี ห้า แล้วก็ บี หก ครับ วิตามินพวกนี้นะครับ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญอาหาร เพื่อปรับปรุงการดูดซึมสารอาหาร และสร้างความอยากอาหารครับ นอกจากนี้ Mira Kids ยังเสริม ดี เอช เอ จากสาหร่ายทะเล แคลเซียม และก็วิตามิน ดี สาม ครับ เพื่อช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีต่อระบบประสาทและสมองครับ การเสริมสร้างโภชนาการนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญกับเด็กเป็นอย่างมาก เพราะเด็กจะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จากสิ่งที่บริโภคเข้าไป และการรับสารอาหารที่ครบถ้วนนั้นจะช่วยให้เด็กมีภูมิต้านทานและพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากครับ ผมเชื่อนะครับว่าพ่อแม่ทุกคนต่างก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับลูก ไม่ว่าจะซื้อของดีๆ สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซื้อของที่มีมาตรฐานให้กับลูกน้อย และผลิตภัณฑ์ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนให้ความเห็นในทิศทางเดียวกัน และแนะนำให้ผู้ปกครองหลายท่านเลือกใช้ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับพ่อแม่สมัยใหม่ เพราะสะดวกพกพาง่ายและที่สำคัญนะครับ คุณประโยชน์อัดแน่นทุกซอง สุขภาพและพัฒนาการที่ดี เริ่มจากสิ่งที่ผู้ปกครองเลือกครับ